สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เมื่อคลิปก่อนเราคุยกันถึงเรื่องพระประจำกายกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมา คุยกันถึงเรื่องเครื่องรางของขลังมั่งนะครับถึงหลายๆคน ที่ แขวนพระก็ต้องมีนิยมมีเครื่องรางของขลังกันบ้างอย่างน้อยๆคนละ1ชิ้น2ชิ้นก็ต้องมีติดตัวกันไว้นะครับ ส่วนของผมที่มาให้ชมวันนี้ มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ ก็จะเป็นชุดที่ว่า ติดตัวเดินทางไกล ออกต่างจังหวัดไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีชุดนี้ ติดเอวติดกระเป๋านะครับไปตลอดนะครับ ซึ่งชิ้นแรกที่จะให้ชมวันนี้ก็ พระเอกเลยก็คือเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้นี่สายวัดกลางบางแก้วนะครับซึ่ง ลูกนี้น่าจะประมาณ 15-16 ปีแล้วนะครับเนี่ยของหลวงปู่เจือนะครับซึ่งทันหลวงปู่เจือเลยรับกับมือนะครับ ซึ่งเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยเปลือยนะครับไม่ได้ถักเชือกนะครับซึ่งไป รับ ที่กุฏิหลวงปู่เจือเลยนะครับซึ่งท่านก็จานให้เมตตาจานให้จะจานบางๆเนี่ยตรงบริเวณนี้นะฮะ ท่านจานให้แล้วคราวนี้เมื่อสมัยก่อน ปลอม นะครับเบี้ยปลอมจะเยอะ ถึงขนาดว่าปลอมในวัดอะไรเงี้ยที่เขาพูดกันนะไอ้เราก็กลัวก็เลย ไม่ถักดีกว่ารับจากมือหลวงปู่แล้วก็กลับเลยนะครับ ซึ่ง แรกๆก็จะไปเลี่ยมเป็นพลาสติกเลี่ยมพลาสติกแต่หนักเข้ามันน้ำหนักมันเยอะนะครับก็จะแตกง่ายหูจะหักอะไรบ่อย สุดท้ายก็เลยไปให้ช่าง ถักที่ท่าพระจันทร์ถักเชือกเทียนให้ซึ่งหูก็ขาดเหมือนเดิมนะครับหูขาด พอ10 กว่าปีก็ใช้แขวน ตอนหลังๆก็เลย ใส่กระเป๋านะครับใส่กระเป๋าดีกว่ากระเป๋าคาดเอวนะฮะนี่ฮะ ลูกนี้บอกได้เลยว่าทีเด็ดมากนะครับคือ ประหลอดยังวิ่งดีมากนะครับแล้วก็ ถ้าไปเข้าพิธีไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครูหรือพิธีสวดพันยักษ์อะไรเนี่ยถ้าเราไปเข้าพิธีนั่นๆเนี่ย พิธีพวกเนี้ย ประหลอดในเนี้ยจะวิ่งนะครับจะวิ่งเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนแพ็คลิงก์เลยจะสั่น นั่นบางทีตกใจเลยนึกว่าเป็นโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่พอจับดูอ๋อเบี้ยแก้ นะครับนี่คือ ประสบการณ์ก็ เจออยู่บ่อยๆนะครับเรื่อง เวลาไปนอนตามโรงแรมอะไรพวกนี้เนี่ย ป้องกัน พูดผีปีศาจดีมากคุณไซ นะครับ ส่วนอันที่สองก็เป็นมีดหมอมีดปากกานะครับมีดหมอเนี่ยฮะ อันนี้ ได้มาจาก รุ่นพี่นะครับ เขาบอกเป็นสายหลวงพ่อเสน่ห์นะครับหลวงเสน่ห์ทางอุทัยนะครับ เป็น ก็พกติดตัว มาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็ที่มาที่ไปก็ทราบมาแค่นั้นว่าเป็นของหลวงพ่อเสน่ห์ ส่วนตะกรุดนะครับก็ คนอ่างทองก็ต้องตะกรุดอ่างทองนะครับ หลวงพ่อทองหยิบวัดปันกลางนะครับตะกรุดสร้างวัด สายเหนียวอ่างทองนะครับ อันนี้เป็นยุคแรกๆตะกั่วล้วนนะครับซึ่ง ก็ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งที่ ท่านทำงานอยู่ ในสวนลุมเป็น คนแถวแสวงหาซึ่งใกล้ๆวัดดังกล่าวท่าน เมตตาให้มานะครับนี่ ตะกรุดหลวงพ่อทองหยิบวัดบ้านกลางนะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นนี้เบี้ยแก้ของ หลวงพ่อเปิ่นนะครับเราศิษย์หลวงพ่อ ก็ ต้องใช้เบี้ยแก้หลวงพ่ออันนี้ เบี้ยแก้หลวงพ่อเปิ่นเอกลักษณ์ข้างในก็จะเป็นทรายเสกนะครับทรายเสกเขย่าก็จะมีเสียง เป็นทรายเสกถักด้วยเชือก คล้าวเบ็ด สีเขียวซึ่งเป็นเอกลักษณ์เลยเห็นก็ จะรู้เลยว่าเป็นของหลวงพ่อเปิ่น ส่วนชิ้นต่อไปก็เป็นแหวนอันนี้ องค์นี้นะครับได้มาประมาณปี 40 นะครับ40 4ประมาณ 40 นะครับ เป็นแหวนของหลวงพ่อเมียน วัดโพกบเจ้านะครับอยุธยานะครับเนี่ย ได้มา ใหม่ๆเลยป้ายแดงเลยก็ใช้เพราะว่าผม พวกเนี้ยผมจะใช้แบบ ใช้จริงๆอ่ะ ใช้จนสึกหมดอ่ะบางคนบอกเสียของเลย ส่วนชิ้นนี้ เป็น ตะกรุด พ่อคลั่งนะครับพ่อคลั่งข้างในเป็นหนังเสือ ของ หลวงพ่อทองสุข นะครับวัดตโนดหลวงเพชรบุรีนะครับเนี่ย พ่อคลั่งข้างในเป็น หนังเสือแล้วก็มีตะกรุด เล็กๆอยู่ข้างในนะครับ ส่วนตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดดอกไม้ทองของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ อันนี้ ได้มาก็10 กว่าปีแล้วครับเนี่ยท่านเมตตาจารย์หัวให้ ซึ่งไปได้ไปกราบท่านก็ ให้ บูชามาดึงดอกนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นนี่ตัวนี้เป็นตะกรุดสามห่วงนะครับตะกรุดสามห่วงของหลวงพ่อแย้ม วัดสามงามนะครับดอนตูมซึ่งเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อเต๋ของทองนะครับเต๋สามงามเนี่ย นี่ก็ไปกราบท่านกับ พระอาจารย์สัมพันธ์เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับท่านก็ เมตตาให้มาอันนี้เคยหายไปเที่ยวหนึ่งนะครับสมัย ทำงานที่แถวลาดพร้าวงานออฟฟิศ แต่ว่าได้คืนโดยปาฏิหาริย์ก็คือคนเก็บได้เอาไปวางไว้ที่โต๊ะรปภ.ซึ่งรปภ.ก็ ไม่ได้สนใจเลยคือเราก็บังเอิญก็ไปเห็นก็ เลยบอกว่าของเราก็เลยเอาคืนมา อันนี้เป็นจิ้งจกสองหางนะครับ นี่จิ้งจกสองหาง นี่ อันนี้ก็ปลุกเสกโดย3เกจิอาจารย์นะครับก็คือ1หลวงปู่อับวัดท้องไทรนะครับท่านเมตตา ปลุกเสกให้แล้วก็ หลวงพ่อสำอาง วัดบางพระนะครับก็อธิษฐานจิตปลุกเสกให้แล้วองค์สุดท้ายก็ หลวงปู่แย้มวัดสามงามนะครับเมตตาเจิมแป้ง ปลุกเสกอธิษฐานจิตแล้วก็เจิมแป้งให้ เนี่ยจิ้งจกสองหางก็ เมตตานะครับเมตตาค้าขาย ส่วนเขี้ยวหมีชิ้นนี้ก็เหมือนกันครับ รอยจานนี่จากอาจารย์สัมพันธ์นะครับศิษย์หลวงพ่อเปิ่น สายบางพระนะครับอาจารย์สัมพันธ์ วัดโคปูน แล้วก็ อธิษฐานจิตก็3เกจิอาจารย์เหมือนเดิมนะครับหลวงปู่อับหลวงพ่อสำอางแล้วก็หลวงปู่แย้มวัดสามงามนะครับนี่อธิษฐาน จิตปลุกเสกให้นะครับ ส่วน พวงเล็กติดกระเป๋าพวกนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นสายเมตตานะครับเพราะว่าจริงๆ หลักๆก็คือเราจะเน้น จิ้งจกหลวงปู่หลิวนะครับจิ้งจก หลวงปู่หลิว ปลัดกิกปุ้มปุ้ยหลวงปู่ยิดนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นะครับ ตะกรุดเล็กนี่ของหลวงพ่อหอมนะครับแถวปทุมนะผมจำวัดไม่ได้นะครับหลวงพ่อหอม แล้วก็เบี้ยแก้อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ฆราวาสสายบางพระนะครับ ชื่ออาจารย์บุญมีพุ่มทิพย์นะครับเมตตาทำให้นะครับ แล้วก็ อันนี้สีผึ้ง หลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงศรีสะเกษนะครับนี่ เป็นสีผึ้งที่ เรียกว่าเบอร์ต้นๆทางด้านสีผึ้งกันเลยนี่ฮะหลวงปู่โพะ อันนี้ก็จะเป็น ชุดที่ว่าสายเมตตามหานิยมนะครับ ส่วนเขี้ยวเสืออันนี้เป็นเขี้ยวเสือ ตัวนี้เขี้ยวเสือเลซินนะแต่ว่า ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาอาจารย์ให้ครบสูตรนะครับ นี่ พระอาจารย์สัมพันธ์นะครับลืมบอกไปพระอาจารย์สัมพันธ์ท่านเมตตาอาจารย์ให้ ปลุกเสกให้นะครับ นี่ฮะ เป็นเขี้ยวเรซิน เนี่ยครับก็คือทั้งหมด ทั้งมวลนะครับก็คือ เป็นเครื่องรางนะครับ ก็เรียกกันว่าเครื่องรางของขลัง นะครับซึ่งแต่ละอย่างก็ประสบการณ์ต่างกันไปนะครับส่วน อย่างพวก เนี่ยพวกชุดนี้ นะครับก็จะเป็นพวก แก้กันต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเบี้ยแก้พวกนี้นะครับเบี้ยแก้เนี่ย พวกนี้ มีดหมอ ตรงนี้นะครับ คือมันก็เป็นความเชื่อนะครับว่า บางครั้งเนี่ย เราคล้องพระแล้วแต่ความมั่นใจเรา มันต้องมีเครื่องราง ชิ้นสองชิ้น แล้วเครื่องรางพวกนี้ก็จะ คือพูดตามความเชื่อของผมนะคือว่า เขาจะปลุกเสกมาด้วยอิทธิฤทธิญาณที่ว่า มันจะเห็นสรรพคุณ ได้ชัดเจนว่าการปลุกเสกพระเครื่องนะครับ ตามความเชื่อผมนะคนอื่นก็ ไม่รู้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมใช้พวกเครื่องรางพวกนี้ก็จะ เชื่อแบบนี้นะครับ เอาครับก็ขอจบ คลิปเครื่องรางของขลัง ไว้เพียงแค่นี้นะครับส่วนคลิปหน้า จะเอา อะไรมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆชมก็คอยติดตามในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ